ลองสังเกตนะครับ แปลงนาที่นี่นะครับ ใช้ระบบธรรมชาติควบคุมธรรมชาตินะครับ เรามีทัพบกกับทัพเรือนะครับ ในรูปแบบของเป็ด ในการช่วยไล่แล้วก็การกำจัดแมลง ถ้าแมลงมีปีกนะครับ บินหนีเป็ดก็จะเสร็จแมลงปอนะครับ ซึ่งเป็นทัพอากาศ ที่นี่เลี้ยงเป็ดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ในพื้นที่สามสิบเจ็ดไร่เนี่ย ปีหนึ่งรายได้จากการขายเป็ดก็ขายไข่เป็ดนะครับ สี่หมื่นกว่าบาท นอกจากนี้ยังได้ลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ขี้เป็ดนะครับ มาบำรุงพืชไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวหรือว่าต้นไม้ในสวนในแปลงนานะครับ แล้วก็หญ้าบนคันนานะครับ ที่นี่ก็ไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ใช้วิธีการตัดนะครับ เอาไปให้วัวกินให้ควายนะครับ ควายสามตัวนะครับ ก็คือเช่าตากเงินตากทองตากเพชรนะครับ อันนี้ก็คือ คุณลุงจะทยอยตัดหญ้านะครับ เอาไปให้ควายกินนะครับ ควายกินหญ้าเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นขี้ควายเอามาทำปุ๋ยต่อนะครับ ก็นี้ถือว่าเป็นการทำนาที่ครบวงจร เป็นเรื่องง่ายๆที่ศึกษาให้เข้าใจนะครับ ก็สามารถทำกันได้ทุกคน ไม่ต้องไปหมดกับค่าปุ๋ยค่ายา ค่ารักษาหมอพยาบาลนะครับ